บายดีพ you know. so no. ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสกุลสกุลเนาะมื่อนี้สาวทองกะซีรีวิวห่านให้เบิร์เนาะพ่อแม่พี่น้องกะคือเฮาเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เป็ดที่มองมองจอดรถบ่ยาวเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้กะเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วห่านเสริมสวยสาวทองกะแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องสร้างเป็นกะมาเฮ็ดเฮือนหลังนี้ต่อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนั้นพิ่นโจ้ไว้ก่อนเนาะไปเห็ดเห็ดสะทองแล้วแล้วเพิ่นก็นมาเห็ดอีกหลังนี้เนาะเดี๋ยวเอาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเขาไปเบิ่งข้างในเนาะอันนี้ก็คือเฮือนสาวทองเองพ่อแม่พี่น้องเอาก็ต่อออกมาก็สิม,มุ้งหลังคาประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องสระทองสิรีวิวพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าอาหารเสริมสวยของเขาแล้วแล้วพ่อเมยพี่น้อง,งอ่านเสร ประมาณนี้พ่อแม่พีน่น้องแทงน้ำห่าห่ากระสิบไปตัง้งในหมองนั่นแล้วพ่อแม่พีน่น้องมันก็นยังหกเจ้าหน่อยพ่อแม่พีน่น้องไม่ตอกก็ยังเนาะเอาเนืนอเน้อจากที่ว่าอันนี้กะดินมันเปียกมันยังพ่อแม่พีน่น้องอันนี้กะห่ากระตอ,อ,อกมาสิพอ่อแม่พี่เนาะกระชองกับประเพณีใหญ่เนาะห่านพราะว่าหอบมันกะขั้นที่สี่อันนั้นเนาะแล้วกะ บ่หนิเฮากะสิไว้จอดรถบ่าวยาวพ่อแม่พี่น้องก็เลยบ่ได้เฮ็ดใหญ่เนาะเฮ็ดใหญ่มันกะสิจอดรถบ่วิ็ดน้อพ่อแม่พี่น้องอ่าเฮากะสิประมาณนีพ่อแม่พี่น้องตงกบ่ได้ทาสีแล้วกเฮาบ่ได้ปูกระเบื้องพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบามันกงบมันกยังบ่พอเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮากเฮ็ดพอได้เปิดไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องพอได้เฮ็ดไปก่อน แต่มีเงินมีข้าบุได้เฮาจังคอยมาปูกระเบื้องแล้ววาท่าสีท่ายางเนาะเพราะว่าเฮือนเฮาวแต่ยังบไปท่าหลังเพื่อนอ่ะติประมาณนี้มีเก้าอี้ตัวนึงกระจกหงานหนึ่งเล่าพันเนาะล่อเห็ดผมเนาะกะสิมี้เตาอบไอ้น้ำตัวนึ่งเอากระให้เพันเดินสายพายไห้เนาะประมาณนี้พอันเนาะหางนี่กะเตียงสะอันนี้ แตงสะผมเนาะพ่อแม่พี่น้องประมาณนี้แต่สะผมเนาก็สิใส่เป็นซองเนาะพ่อแม่พี่น้องยังนี่แหละก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องอ่านของเฮานะกบ่กว้างบ่น้อยเนาะมันก็พอดีพอดีมีพัดลมตัวนึงพ่อแม่พี่น้องนี่แหละาากตอกจากเฮือนเนาะ กระซิมงแบบซี่พ่อแม่พี่น้อ,องชาวท้องกบบรบเบิดกอขึ้นเบิร์ดใส่เล็กเนาะเล็กตะนางนี่แหละเล็กตะนางเ็ดแบบซี่ประมาณนี้พ่อแม่พนะี่น้องเแล้วกตีไม่นะตีไม้ขึ้นเนาะแต่ข้างนี้ชาวท้องกบบรบเบิดกอขึ้นเบิดพ่อแม่พี่น้อ,อ,องะกะใส่เล็กต่อขึ้นไปคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าถ้าขึ้นไปมันกะสีมืดหรือว่าสีฮอนแหละพ่อแม่พี่น้อง แปดสิประมาณนี้เนาะนี่ค่ะแต่ขางนี้กระถองกอ่อขึ้นสุดเลยเนาะขางนี่นะเพราะว่ามันแดดได้พราะไงเพี่น้องมันสิแดดต้องก,กอรก่อขึ้นสุดเลยเนาะประมาณนี้พราะไงเพี่อนเนาะประมาณนี้นกระถางก่อขึ้นประมาณนี้เพื่อนเนาะ แต่ตอนนี้กะสาทองกะยังบ่มีหยังเนาะตู้กระจงกระจกก็ยังบ่มีเพราะว่างบมันยังบ่มีซื้อพ่อแม่พี่น้องเาง่ายๆซะสทองก็ยังสิซื้ออยู่ซื้อตู้กระจกแบบมาใส่สีย้อมผมหรือว่าครีมยอีหยังแล้วพ่อแม่เนาะประมาณนี้พ่อแม่เนาะาก็ได้อันนี้กสิเป็นเฮือนอ้ายบ่าวยาวหลังนี้ กะยังเฮ็ดอยู่เนาะกะยังเฮ็ดกําลังเฮ็ดเสาเนาะเสาข้างหน้านี่มันก็ยังตกแต่งยังบ่แล้วพ่อพี่น้องกยังบ่ได้ทาสีคือกันพี่น้องสิเพนพ่กสิติดกันเนาะกับเพื่อนสะทองนี่ล่ะ่นอ้ายอ้ายบ่ยาวนี่สิเป็นแท่งน้ําแท่งน้ําก่นเอาขึ้นให้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นโวนพักของสะทองโวนพักแต่ว่าโวนพักนี่ยังแน่สะทองพาไปเบิรงเนอกพี่น้องโวนพักอะปลูกพอได้กินเลยพี่น้องอันนี้พักกาดกับพักสลัดเนาะนอกดอกพอะไ่พี่น้องอันนี้ก็มีกะเพราต้นกะเพราใบเมงลักมันเถาแล้วพ่อพี่น้อง อันนี้กับผักผักชีเนาะหรือว่าผักหอมป้อมบ้านเฮาเด็ดไปเนาะอ,อันนี้กัต้นหอมแต่ท้องก็บม่ได้ปลุกลายดอก็ไม่นด้หอมเพราะว่ามันกับมียางละน้อยอันนี้กับผักสะระแหน่ผักาศเนาะเพื่อนนาผักกาศอันนี้กัต้นทั่วทั่วผักยาวเนาะทั่วผักยาว กัสิประมาณนี้พื่อนเพื่อนนี่ก็เป็นต้นดอกดาวเรืองเนาะพื่นเพื่อนก็เป็นผักบ้งนี่กับกะเพราอันนี้ก็ผักบ้งเพื่อนเพื่อนผักกาดผักบ้งในโยมกันพื่นเพื่อนอันนี้ก็สิเป็นทั่วทั่วผักยาวนเพื่นเพื่อนมาฟังนี่อีกฟังนี่ก็สิมีผักบ้งคือเก้าเพื่นเพื่อนพักบ้งเนาะก็ยัง ดีพื่อดีกินนะนี่พี่น้อเป็นต้นนอนนอนเนาะสเท้องกระปุกไปขนาดพี่น้องอันนี้ก็เป็นทัวร์ทัวร์พักยาวนี่พี่น้องนี่หมากเนาะทัวร์ก็มีอยู่บอปลายต้น,น,ววนตเ,เนาะพี่น้องมีอยูสามสามสี่ต้นเนาะทัวร์พุกเงาฮะปลามันเกิดแม่แล้วพี่น้องเดี๋ยวสะท้องสิไปเอา ยังมาขาแม่พีเนาะนี่กระประมาณนี้ยห้าร้สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงว้าแต่ตอนนี้หั่นเสริมสวยชะต้องกับเปิดได้แล้วพ่อแม่พี่เนาะเป็นสวนพักสวนหย่าทั้งหลังเนาะนี่ข้างหลังหลังบ้านเนาะหันหเสริมสวยก็อยู่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สะทองก็ได้ต่อออกมาจังซี่อันนี้ก็เพิ่นสิเป็นเฮือนงนเนาะแต่เือนวัวเฮายังบ่มีเปนวยังบ่มีพุ่นพี่ฮะนี่กีเนาะพ่นก็ประมาณนี้อันนี้กะเือนสทองแล้วก อันนี้เป็นเฮือนอ้ายบ่ายาวเนาะบ่าบุญบ่าบุญคนบ้านป่าน่เนาะพ่นนีเฮือนเพิ่นต่อมาก็เฮือนบายาวนบ่าวยาวก็ประมาณนี้ะสิยงก็ยังบ่ได้ทาเอนือกหเฮาก็ยังบ่มีเนาะแนคัวยังบ่มีแต่ว่าเจ้าทองอยากได้หานเสริมสวยก่อนเนาะพอได้แบบ เฮ็ดเวียกไปก่อนพอได้เงินซื้อกินเนาะพอพี่น้องเว้าง่ายๆะพอได้หาสอยกันก็ท้องจําเป็นคือหาเสริมสวยก็้องก็เลยมาเฮ็ดเนาะจากที่เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยละ้องก็ไปเฮ็ด้านเสริมสวยก็ท้องก็ก็เลยได้อาชีพมาเฮ็ดนี่แหละคือในครัวเฮาก็ได้พ่อแม่พี่น้อง นี่คือว่าอันนี้คือของน้ำเนาะเพราะว่าเพื่อนคือว่ายังบริรเฮตพ่อแม่พี่น้องมันโบยังโบไม่งนนั้นเนาะติดกันกับเพื่อนบ่บุญบ่บุญบ้านบาทสิมาทดีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันโอเคพ่อแม่พี่น้องชาวท้องกันสิจบคลิปเพียงเท่านี้บ้านอันนี้ก็คือห้านเสริมจอยชาวท้องแหละ ฝากพี่นน่งก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามให้สาวท้องในเด้อเพื่อพี่นน่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวท่องคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้กัสิจบคลิปเพียงเทนี้กพระบาทสบายดีเพื่อพี่นน่งเบิดสตจกลัวจะคนเนาะ